สวัสดีค่ะนักศึกษาคะวันนี้เราจะต่อยมกะต่อไปนะคะ ยังอยู่กันที่ปทโสธนวาระอยู่ค่ะ ปทโสธนวาระเป็นการชำระบทนะคะเอ่อค่อนข้างมั่นใจว่านักศึกษาจะตั้งปุจฉาเป็นนะคะ ก็เราสอนวิธีการตั้งปุจฉาแล้ว แล้วก็การวิสัชนาเนี่ยค่ะ ต้องสรุปลงในแพทเทิร์นนี้นะคะ เรารู้กันแล้วนะคะ เหตุผลที่เราได้วิสัชนาแพทเทิร์นนี้คือ ในอนุโลมปุจฉาอนุโลมนัยนั้นจะต้องเป็นตรงเจ็ดนะคะ ก็คือองค์ธรรมบทเดียวขึ้นก่อนนะคะ ตรงเจ็ดนี่หมายถึงว่าจะมียมกะอายตนะจะมีอยู่ สิบสอง สิบสอง อายตนะจะมีอยู่เจ็ดที่ตอบโดยตรง ส่วนอีกห้านะคะ ตอบว่าอามันตา อีกห้าที่ตอบว่าอามันตา เพราะว่าองค์ธรรมเขามีหนึ่งเดียวนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องจำแล้วอะค่ะ จะมีใครบ้างนะคะ มีคานะนะคะ เราก็ติ๊กเอาไว้ก่อนค่ะ คานะนะคะ คานังกับคานายตนังองค์ธรรมได้เหมือนกันคือคานะประสาท แล้วก็ชิวหากับชิวหายตนังองค์ธรรมเหมือนกันคือ ชิวหาประสาท แล้วก็มีใครอีกนะคะ ได้มาหนึ่งสองแล้ว สัทโทกับสัทธายตนังค่ะ องค์ธรรมก็คือสัทธารมนะคะ เสียงต่างๆ ต่อมาคือ โพธโพกับโพธพายตนังองค์ธรรมเหมือนกันคือโพธพารมนะคะ จะทำยังไงถึงจะจำได้ ได้หนึ่งสองสามสี่นักศึกษาก็ดูนะ ที่ตอบอมันตาห้ามีคาชิวนะคะ อยู่ติดกัน แล้วก็เสียงสัมผัสนะคะ เป็นสี่แล้ว แล้วอีกอายตนะหนึ่งก็คือ มโนมนายตนะองค์ธรรมคือจิตแปดสิบเก้า จะได้ทั้งหมดห้าอายตนะนะคะ คานัง ชิวหา สัทโท โพธโพ มโนนะคะ พวกนี้จะต้องตอบอามันตาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอนุโลมนัยปัจจนิกนัย ไม่ว่าจะเป็นอนุโลมปุจฉาหรือปฏิโลมปุจฉาก็ได้อามันตาทั้งหมดนะคะ แต่ตัวยากก็คือตรงนี้นะคะ อนุโลมปุจฉาอนุโลมนัย แต่ตรงนี้คือการสรุป อ่ะ มาดูเหตุผลนะคะ ลองดูอีกทีนึงนะคะว่า ยกตัวอย่างค่ะ คานัง คานายตนัง องค์ธรรมเหมือนกันได้หนึ่งเดียวคือคานะประสาท ถ้าหากว่าเราตั้งคำถามว่า อนุโลมปุจฉาในอนุโลมนัยนะคะ ของปทโสธนวาระ คานายตนะยมกะ อนุโลมปุจฉาคานังคานายตนันติ ธรรมที่ชื่อว่าคานะ ชื่อว่าคานายตนะใช่ไหม ในเมื่อองค์ธรรมก็คือฆานประสาทเหมือนกัน ก็เลยต้องตอบว่าอามันตาใช่นะคะ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ฆานประสาทเหมือนกันเลย พอเป็นปฏิโลมปุจฉาเราก็ย้ายสังสยะมาเป็นสันนิฐาน ย้ายสันนิฐานในอนุโลมปุจฉามาเป็นสังสยะ ก็ตั้งคำถามว่าปฏิโลมปุจฉาคานายตนัง คานันติ ธรรมที่ชื่อว่าคานายตนะชื่อว่าคานะใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์พระองค์ธรรมเขาเหมือนกัน เราก็จะเห็นว่าชิวหานะคะ ชิวหายตนะยมกะ สัทธายตนะยมกะ โผฏฐัพพายตนะยมกะ และมนายตนะยมกะ ก็เหมือนกันค่ะ คิดเหมือนกันนะคะ วิสัชนาเหมือนกันค่ะ มาดูปัจจนิกบ้างนะคะ เอาตัวอย่างของคานายตนะยมกะก่อนค่ะ ตั้งปุจฉาว่าอนุโลมปุจฉาค่ะ ณคานัง ณคานายตนันติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าคานะ ไม่ชื่อว่าคานายตนะใช่ไหม ก็ในเมื่อคานะนะคะ คานายตนะเนี่ย เขามีแค่หนึ่งอายตนะ แล้วดูว่าปรมัตถธรรมได้ทั้งหมด สิบสอง อายตนะนะคะ ไม่ใช่คานะเนี่ยค่ะ ก็จะเหลือ สิบเอ็ด อายตนะ เว้นไปหนึ่งก็คือคานายตนะ เนื่องจากเขาชื่อว่าณคานังนะคะ แล้วดูว่าในปทโสธนวาระต้องมีบัญญัติธรรมเข้ามาด้วย เราก็ต้องอย่าลืม อย่าลืมเอาเข้ามาด้วยนะคะ บัญญัติเข้ามา ณคานังหรือณคานายตนังก็จะได้องค์ธรรมคืออายตนะ สิบเอ็ด บัญญัติเว้นคานายตนะ ตอนที่เราตอบคำถามของปัจจนิกนัยนะคะ อนุโลมปุจฉา ณคานัง ณคานายตนันติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าคานะ ไม่ชื่อว่าคานายตนะใช่ไหม วิสัชนา อามันตา ใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่อายตนะ สิบเอ็ด บัญญัติเว้นคานายตนะ และก็ถ้าเป็นปฏิโลมปุจฉาก็สลับที่กันค่ะ เอาสังสยะมาเป็นสันนิษฐานว่าปฏิโลมปุจฉา ณคานายตนัง ณคานันติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าคานายตนะ ไม่ชื่อว่าคานะใช่ไหม ก็เหมือนกันค่ะ องค์ธรรมเหมือนกัน วิสัชนาอามันตา องค์ธรรมก็เหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ ซึ่งอะไรที่ไม่ยากตรงนี้ค่ะ ง่ายเกินไปก็ นักศึกษาก็รู้ รู้แค่องค์ธรรมเขาไว้ รู้หลักว่าถ้าเป็นห้าอายตนะนี้ต้องตอบตอบอามันตาทั้งหมดนะคะ อาจจะมีเผลอๆ บางปีก็อาจจะใส่ง่ายๆเข้ามานักศึกษาก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าเอ๊ะ อันนี้มันจะตอบยังไง ตรงนี้แพทเทิร์นนี้คุมเอาไว้ คุมเอาไว้ ตอนนี้ค่ะ เราจะมาถึงอายตนะที่ยากขึ้น คราวที่แล้วเราจะพูดถึงในจำนวนวิสัชนาที่เป็นโดยตรงเจ็ด มีจักขายตนะยมกะกับโสตายตนะยมกะนะคะ เขาจะมีจักขุอยู่สามนะคะ โสตะก็มีสาม อันนั้นเราก็รู้ว่าในเมื่อจักขุมีสาม ในจำนวนสามนั้นเป็นจักขายตนะหนึ่ง เพราะฉะนั้นองค์ธรรมเขาไม่เหมือนกันแล้ว ไม่ใช่หนึ่งแล้ว เรารู้เหตุผลไปแล้วนะคะ โสตะก็เหมือนกันค่ะ โสตังก็มีอยู่สาม ในจำนวนโสตังสามนั้นมีโสตายตนะซ่อนอยู่ องค์ธรรมไม่ใช่หนึ่ง เขาก็เลยเป็นโดยตรงไปแล้วนะคะ เราพูดไปสองอายตนะแล้ว จักขายตนะกับโสตายตนะ คราวนี้เริ่มยากขึ้นนะคะ เริ่มยากขึ้น นักศึกษาก็ทยอยจำเอาค่ะ อายตนะต่อมาค่ะ คือคันธายตนะนะคะ เราจะพูดถึงคันธายตนะยมกะ ซึ่งเป็นอายตนะที่เขาก็นิยมถามด้วยนะคะ ต้องมารู้จัก ชื่อวิภังคบาลีและองค์ธรรมเขาก่อนค่ะว่า คันโทเนี่ยค่ะ กลิ่นนะคะ กลิ่นเนี่ยมีอยู่สี่ ซึ่งเรานึกว่าอ้าวคันธายตนะนะ เนี่ยนะคะ องค์ธรรมคือคันธารมใช่ไหมนะคะ คือกลิ่นต่างๆ คราวนี้เป็นการชำระบทว่า ในกลิ่นทั้งสี่เนี่ยค่ะ กลิ่นไม่ใช่มีแค่หนึ่งนะ กลิ่นมีสี่ค่ะ มีอะไรบ้างค่ะ มีศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาแล้วค่อยเป็นกลิ่นกลิ่นต่างๆ คือกลิ่นจริงๆ ทำไมศีลสมาธิปัญญาถึงเรียกว่ากลิ่นได้นะคะ เนื่องจากว่าในจำนวนคันธะทั้งสี่เนี่ยค่ะ เขาบอกว่ายกเว้นนะคะ ยกเว้นคันธา คันธารมเนี่ย ยกเว้นคันธายตนะ คันธะทั้งสามคือศีลคันธะ สมาธิคันธะ และปัญญาคันธะ เขาไม่ใช่ตัวกลิ่น เขาไม่ใช่ตัวตัวกลิ่น แต่เรียกว่ากลิ่น เพราะว่าเขาหอมฟุ้งขจรทั่วไปนะคะ อยู่ในหลักสูตรหน้าเจ็ดค่ะ มีเขียนไว้นะคะ เขาบอกว่าเพราะหอมฟุ้งขจรทั่วไปทั้งตามลมและทวนลม ส่วนอายตนะคันธะหรือคันธายตนะเนี่ยค่ะ เขาเป็นตัวกลิ่นจริงๆ ส่วนสามตัวนี้นะคะ เขาไม่ใช่เป็นกลิ่นจริงๆ แต่เขาหอมฟุ้ง สามารถหอมฟุ้งขจรทั่วไปทั้งทวนลมและตามลมนะคะ คนที่มีศีลนะคะ ในที่นี้ค่ะ อย่างเราคิดถึงเพื่อนบางคนนะคะ เขาเป็นคนมีศีลนะคะ มีปัญญา มีสมาธิ เขาก็จะมีชื่อเสียงหอมฟุ้งขจรกระจายไป แต่แต่ถ้าเราลงเรียนจริงๆ เราจะเห็นว่า ศีลคันโท สมาธิคันโท ปัญญาคันโท องค์ธรรมของเขารวมกันแล้วเนี่ยค่ะ เราคุ้นไหมคะว่าอริยมรรคมีองค์แปดนะคะ อริยมรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างคะ สัมมาทิฏฐิ องค์ธรรมคือปัญญา สัมมาสังกัปปะ องค์ธรรมคือวิตกเนี่ยนะคะ พวกนี้ค่ะ เขา ที่ในยังจำได้อยู่ไหมคะที่ในมรรคจิตสี่นะคะ เขาจะต้องมาแยกโดยความเป็นศีลสมาธิปัญญาแต่เราพูดถึงอริยมรรคมีองค์แปดกันก่อนว่ายังจำกันได้หรือเปล่าคะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ แล้วก็วิรติสามนะคะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ แล้วก็สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิซึ่งจุลโทเราว่ากันคุ้นแล้วนะคะอีกทีหนึ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอริยอริยมรรคมีองค์แปดเมื่อสงเคราะห์ลงในศีลสมาธิปัญญาแล้วนะคะเราจะเห็นว่าวิรติสามนะคะก็คือตัวเว้นนะคะได้แก่สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเนี่ยค่ะสงเคราะห์สงเคราะห์ลงในศีลขันธ์นะคะหรือเราเรียกว่าศีลคันโทหรือศีลคันธะ ส่วนสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิพยายามตั้งสตินั่งสมาธิหลักในการจำนะคะเขาจะมาเป็นกรุ๊ปนะ อันนี้วิรติสามก็อยู่กรุ๊ปหนึ่งอยู่ในหมวดศีลนะคะส่วนพยายามตั้งสตินั่งสมาธิก็เป็นอีกกรุ๊ปหนึ่งอยู่ในหมวดสมาธินะคะสมาธิคันธะคือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิส่วนหมวดปัญญาจะมีอยู่สองสัมมาค่ะคือสัมมาทิฏฐินะคะและสัมมาสังกัปปะจำให้ได้นะคะเขาถามบ่อยค่ะว่า จงแสดงองค์ธรรมของศีลคันโทสมาธิคันโทปัญญาคันโทเราก็ต้องพูดให้ได้ว่าศีลคันโทองค์ธรรมได้แก่นะคะศีลคันธะคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ ส่วนสมาธิคันโทองค์ธรรมได้แก่สมาธิคันธะคือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ปัญญาคันโทนะคะองค์ธรรมได้แก่ปัญญาคันธะคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะค่ะ ตัวคันธายตนังนักศึกษาก็ต้องรู้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะมันง่ายนะคะองค์ธรรมคือคันธารมณ์ เรามาว่ากันอีกทีนะคะบางปีถามว่าคันโทหรือคันธะมีเท่าไหร่คันธะมีสี่นะคือศีลคันธะสมาธิคันธะปัญญาคันธะและ คันธารมณ์หรือคันธายตนะ นะคะยากขึ้นค่ะเพราะว่าองค์ธรรมเขาเยอะขึ้นไม่เหมือนจักขุมีสามโสตังมีสามคันโท มีสี่แล้วนะคะ และดูนะถ้าตรงกันข้ามกับคันโทก็คือณคันโทณคันโทเนี่ยค่ะเราก็จะรู้ว่าคันโทในนี้มีอยู่หนึ่งอายตนะอยู่นะเขามีคันธะอยู่สี่นะแต่มีหนึ่งอายตนะคือคันธายตนะถ้าไม่ชื่อว่าคันธะก็จะเหลืออายตนะสิบเอ็ดเว้นคันธะทั้งสี่ รวมทั้งบัญญัติมีนักศึกษาถามนะคะว่า ทำไมเอาตัวเว้นไปอยู่ข้างหน้าก่อนบัญญัติ ทำไมไม่เอาไปอยู่หลังบัญญัตินะคะ ในหนังสือหลักสูตรเขาจะเอาตัวเว้นอยู่ข้างหลัง แต่เนื่องจากว่าให้นักศึกษาคุ้นตรงนี้ เนื่องจากในสุทธายตนะค่ะ เขาจะเอาตัวเว้นติดกับอายตนะ สิบเอ็ด ตรงนี้นะคะ เว้นก่อนบัญญัติ ก็อย่าเพิ่งงงค่ะ เหมือนกัน เขาจะองค์ธรรมเหมือนกัน ไม่ว่าจะเอาคันธะเว้นคันธะทั้งสี่ก่อนบัญญัติ หรือจะตั้งอยู่ข้างหลังบัญญัติก็เหมือนกันนะคะ ตอบเหมือนกัน เป็นคำตอบที่เหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าการจัดตัวเว้นนะคะ ในปัทโสธนวาระเขาจะเว้นทีหลัง แต่ในสุทธายตนะเขาจะเอาเว้นก่อน ก็ทำยังไงก็ได้นะคะ ที่นักศึกษาค่อนข้างมั่นใจ บางคนก็บอกว่าอ่ะแล้วตรงนี้ล่ะทำไมไปเว้นข้างหลัง ก็คือเขาเว้นข้างหลังตลอดนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหา นักศึกษาจำเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เอาตัวเว้นอยู่ข้างหลังก็ได้นะคะ ยกเว้นเดี๋ยวเราไปเจอสุทธายตนะ ก็จะมีปัญหานิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ ไม่เป็นไร ก็ลองดูนะว่าเราจะพูดถึงคันธายตนะยมกะกันนะ เราตั้งคำถามไปแล้วอ่ะลองดูทวนกันอีกทีนะคะว่าในอนุโลมนัยกับปัจจนิกนัยคุ้นกับการตั้งคำถามไหม อนุโลมปุจฉาค่ะ คันโท คันธายตนันติ ธรรมที่ชื่อว่าคันธะ ชื่อว่าคันธายตนะใช่ไหม พอเป็นปฏิโลมปุจฉาเราก็ย้ายสลับที่ค่ะ เป็นคันธายตนัง คันโทติ ธรรมที่ชื่อว่าคันธายตนะ ชื่อว่าคันธะใช่ไหม เรามาตั้งคำถามให้คุณก่อนนะ แล้วมาดูฝั่งปัจจนิกค่ะ เราก็แค่ใส่ณข้างหน้าสันนิษฐานณข้างหน้าสังสยะก็จะกลายเป็นปัจจนิกทันทีนะคะว่าอนุโลมปุจฉาณคันโทณคันธายตนันติ พอเป็นปฏิโลมปุจฉาเราก็ใส่ณข้างหน้าสันนิษฐานและหน้าสังสยะของอนุโลมนัยก็กลายเป็นปฏิโลมปุจฉาณคันธายตนังณคันโทติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะไม่ชื่อว่าคันธะใช่ไหม รู้วิธีตั้งคำถามแล้วนะคะ คราวนี้เราจำแล้วจากแพทเทิร์นนี้ว่าถ้าไม่ใช่คาชิวสัทโท เอ่อ เสียง แล้วก็สัมผัส แล้วก็ใจ มีห้าอายตนะนี้เท่านั้นที่ตอบอมตะนอกนั้นต้องเป็นตอบโดยตรงนะคะ โดยตรง เนื่องจากคันธะมีสี่ค่ะ เราดูนะ เขามีวิภังคบาลีสี่คำว่าศีลคันโท สมาธิคันโท ปัญญาคันโท และคันธายตนังค่ะ แล้วดูนะ พูดถึงอนุโลมนัยห้ามดูปัจจนิกกฎเขานะคะ ลองดูนะ เวลาที่เราเห็นสี่คำนี้ต้องจำสีชมพูนี้ค่ะ คันโทมีสี่ เรารู้นะศีลคันโทสมาธิคันโทปัญญาคันโทและคันธายตนัง คันธะสี่เหล่านี้ค่ะเขาชื่อว่าคันธายตนะใช่ไหมค่ะ เราก็จะเห็นว่าคันธายตนังเนี่ยค่ะ เขาก็ชื่อว่าคันโทนะคะ แล้วเขาก็ชื่อว่าคันธายตนังด้วย เป็นถูกๆนะ เป็นถูกๆ แล้วดูว่าศีลคันโทสมาธิคันโทปัญญาคันโทเขาชื่อว่าคันโทใช่ไหมเขาชื่อว่าคันทะนะ แต่เขาไม่ชื่อว่าคันธายตนะ ในเมื่อเขาเป็นเครื่องหมายเหมือนกัน เราก็พูดครั้งเดียวนะคะ พูดครั้งเดียวว่า ศีลคันโทสมาธิคันโทปัญญาคันโท เห็นไหมคะ ศีลคันโทสมาธิคันโทปัญญาคันโท แล้วก็ลอกคำถามมาเลยนะคะ ชื่อว่าคันทะค่ะ คันโท แต่แต่ใช่นะ แต่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะนะคะ ณคันธายตนังนะคะ อีกทีหนึ่ง อนุโลมปุจฉาคันโทคันธายตนันติ ธรรมที่ชื่อว่าคันธะ ชื่อว่าคันธายตนะใช่ไหม วิสัชนา ศีลคันโทสมาธิคันโทปัญญาคันโท คันโท ณคันธายตนังนะคะ เขาเป็นเครื่องหมายถูกผิด ศีลคันธะสมาธิคันธะปัญญาคันธะ ชื่อว่าคันธะ แต่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะ แล้วมาดูองค์ธรรมสองบทค่ะ คันธายตนัง คันโทเจวะ คันธายตนันจะ เนื่องจากเขาเป็นนฤคหิตนะคะ เราต้องเปลี่ยนนฤคหิตเป็นยอหญิง แล้วค่อยลงจะ ก็เหมือนกับชั้นมหาตรีนะคะ เวลาพูดนะคะ จงแสดงองค์ธรรม ในอนุโลมปุจฉานะคะ คันโทเป็นสันนิฐานบทนะคะ คันธายตนังเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ศีลคันธะคือสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สมาธิคันธะคือสัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ปัญญาคันธะคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ และ คันธารมณ์ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่คันธารมณ์เท่านั้น หรือองค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นก็ได้ มาปฏิโลมปุจฉา ถ้าจำได้เท่านี้สบายนะคะ ถ้าจำได้ ธรรมที่ชื่อว่าคันธายตนะ ชื่อว่าคันธะใช่ไหม เห็นไหมคะ ก็เป็นเครื่องหมายถูกๆค่ะ วิสัชนาวะอามันตา องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสย และสังสยบทได้แก่คันธารมณ์นะคะ อ่ะตอนตอนที่เราพูดตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าความยากอยู่ที่ทำยังไงถึงจะจำองค์ธรรมได้ ทำยังไงถึงจะจำวิภังคบาลีได้นะคะ ต้องพูดค่ะนักศึกษาเรียนอภิธรรมต้องพูดบ่อยๆ พูดให้เกิดความชำนาญ บางทีพูดไปพูดมาเดี๋ยวก็จะลืมองค์ธรรมบ้าง ลืมวิภังคบาลีบ้าง มันมีเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นชั้นมหาโทเนี่ยค่ะ ให้เกิดความชำนาญ นักศึกษาต้องพูดบ่อยๆ ฟังบ่อยๆนะคะ แล้วก็ท่องด้วยค่ะ ต้องท่องด้วย มาดูปัจจนิกบ้างนะคะ มาดูปัจจนิก อนุโลมปุชานะคันโทนะคันธายตนันติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าคันธะ ไม่ชื่อว่าคันธายตนะใช่ไหม ตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าธรรมที่ไม่ชื่อว่าคันธะนะคะ องค์ธรรมคืออายตนะสิบเอ็ด เว้นคันธะทั้งสี่และบัญญัติ เขาไม่ชื่อว่าคันธายตนะใช่ไหม นี่นะคะ เขาไม่ชื่อว่าคันธะนะ เขาไม่ชื่อว่าคันธะ แล้วเขาก็ไม่ชื่อว่าคันธายตนะ ก็เลยตอบว่าอมตะ มาจากแพทเทิร์นนี้นะคะ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทนะคะ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่อายตนะสิบเอ็ด เว้นคันธะทั้งสี่ บัญญัตินะคะ ต่อด้วยปฏิโลมปุจฉาตัวยากค่ะ ปฏิโลมปุจฉานะคันธายตนังนะคันโทติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะ ไม่ชื่อว่าคันธะใช่ไหม เราก็จะเห็นว่าถ้าปัจจนิกต้องดูฝั่งนี้ ต้องดูฝั่งอนุโลม แต่ถ้าเวลาพูดอนุโลมห้ามดูฝั่งปัจจนิกนะคะ คนที่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะนะคะ ก็มีนะคันโท คนนี้ก็ไม่ชื่อนะคะศีลคันโทก็ก็ไม่ชื่อ สมาธิคันโทก็ไม่ชื่อ ปัญญาคันโทก็ไม่ชื่อ ไม่ชื่อว่าคันธายตนะ เพราะคนที่ชื่อว่าคันธายตนะมีคนเดียวค่ะ นะคะ คนเนี้ยเขามีชื่อว่าคันธายตนะ ถ้าไม่ชื่อก็เอาทั้งสองฝั่ง เขาไม่ชื่อนะ แล้วเขาไม่ชื่อว่าคันธะใช่ไหม ศีลคันโทชื่อค่ะ ชื่อว่าคันธะ สมาธิคันโทก็ชื่อว่าคันธะ ปัญญาคันโทก็ชื่อว่าคันธะ เห็นว่าเครื่องหมายเหมือนกันพูดครั้งเดียวนะคะ แล้วฝั่งฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นผิดผิดเป็นสองบทอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องคิดมาก เขาไม่ชื่อว่าคันธายตนะ แล้วเขาก็ไม่ชื่อว่าคันธะด้วย อ่ะ มาดูกันค่ะ เราบอกตรงนี้นะคะว่าเทคนิคตั้งแต่ฝั่งนี้ค่ะ แพทเทิร์นนี้ค่ะ ตรงเจ็ดนะคะ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นตรงเจ็ดเหมือนกัน และองค์ธรรมบทเดียวจะต้องเหมือนกันทุกครั้ง ห้ามคิดมากนะคะ ตรงนี้ได้องค์ธรรมบทเดียวเราจำง่าย ฝั่งนี้ก็ต้องดึงมาใช้ องค์ธรรมบทเดียวก็คือ ศีลคันโท สมาธิคันโท ปัญญาคันโทนะคะ สามคนนี้เขาไม่ชื่อว่าคันธายตนะ ณคันธายตนังนะคะ แต่เขาชื่อว่าคันธะ เวลาเราจะปฏิเสธตรงปัจจนิกเราก็เอาเครื่องหมายณออก จึงได้เป็นศีลคันโท สมาธิคันโท ปัญญาคันโท ณคันธายตนังลอกลงมา ปฏิเสธด้วยการเอาณออก คันโท เราก็ได้องค์ธรรมบทเดียวแล้วนะคะ มาถึงที่ยากจริงๆก็คือตัวองค์ธรรมสองบท วิภังคบาลียากค่ะ เนื่องจากว่าเราเห็นไหมคะว่าวิภังคบาลีของณคันโทเนี่ยค่ะ เอาองค์ธรรมเขามีเยอะมาก วิภังคบาลีเขาไม่มี เราต้องแต่งวิภังคบาลีให้เขาโดยใช้คำว่าเว้น เอายกเว้นมาแต่งค่ะ ยกเว้นเราแต่งว่ายังไง เรามีเทคนิคนะคะ วิภังคบาลีองค์ธรรมสองบทนะคะ ต้องจำ จำแม่นๆนะคะ ให้พูดจากข้างหลังมาข้างหน้า พูดจากข้างหลังมาข้างหน้าก็คือให้พูดจากเว้นสังสยะก่อน แล้วค่อยไปสันนิษฐาน อย่างนี้นะคะว่าในเมื่ออันนี้คือสันนิษฐานนี่คือสังสยะให้พูดย้อน ให้พูดย้อนสอนอย่างนี้ค่ะ ให้เว้นคนนี้แล้วก็คนนี้ อ่ะ พูดยังไง เวลาเว้นนะคะ ตรงนี้เขาจะต้องจากคันโทต้องเป็นคันทังนะคะ เราก็ไม่ได้เก่งบาลีก็ไม่เป็นไรค่ะ รู้เทคนิคนิดนึงค่ะ จากคันทังนะคะ แล้วก็ให้เว้น เว้นทั้งคนนี้ เว้นทั้งหนึ่ง เว้นทั้งสอง ถ้าเว้นทั้งหนึ่ง เว้นทั้งสอง ต้องใช้จะจะนะคะ ก็เลยกลายเป็นคันทังจะ แต่คันทังจะมีนฤคหิตอยู่ติดกับจะ ต้องเปลี่ยนนฤคหิตเป็นยอหญิงนะคะ แล้วค่อยลงจะ ก็เลยกลายเป็นคันทันจะ คันทายตะนังจะ นฤคหิตอยู่ติดกับจะ ต้องเปลี่ยนนฤคหิตเป็นยอหญิงนะคะ แล้วค่อยลงจะ คันทันจะ คันทายตนันจะ ทเปตวา และอย่าลืมค่ะ ธรรมที่เหลือนอกนั้นเราใช้คำว่าอวเสสา ในจักขุกับโสตะนะคะ เราก็ใช้อวเสสานะ คันทันจะ คันทายตนันจะ ทเปตวา อวเสสา แล้วเวลาที่พูดองค์ธรรมสองบท เราใช้เจวะกับจะใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ใช้เจวะกับจะ แต่เนื่องจากเขาเป็นปัจจนิกก็เลยต้องเติมณอยู่หน้าเจวะจะเป็นณเจวะกับณจะ อ่ะ พูดอีกทีนะคะ คันทันจะ คันทายตนันจะ ทเปตวา อวเสสา ณเจวะคันโท ต้องพูดเรียงจากหนึ่งไปสองย้อนสอน นะ อย่าพูดณเจวะคันทายตนังไม่พูดนะคะ ต้องเป็นณเจวะคันโท ณจะคันทายตนัง นี้คือตัวยากและก็ผิดบ่อย ตรงนี้ค่ะ นักศึกษาต้องหมั่นนะคะ หมั่นพูด แล้วก็ต้องสังเกตวิธีใช้ อีกทีนะคะ ปฏิโลมปุจฉา ณคันธายตนัง ณคันโทติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะ ไม่ชื่อว่าคันธะใช่ไหม วิสัชนา ศีลคันโท สมาธิคันโท ปัญญาคันโท ณคันธายตนัง คันโท คันทันจะ คันธายตนันจะ ทเปตวา อวเสสา ณเจวะ ไม่ใช่ ชี้ผิด ณเจวะคันโท ณจะคันธายตนัง แปลว่า ยกเว้น ยกเว้นนะคะ ยกเว้นคันธะ และคันธายตนะเสียแล้ว ธรรมที่เหลือนอกนั้น ไม่ชื่อว่าคันธะ และไม่ชื่อว่าคันธายตนะ ยากนิดนึงนะคะ ยากนิดนึง ก็ค่อยๆพูดไป องค์ธรรมในปฏิโลมปุจฉานะคะ เราต้องบอกว่า ณคันธายตนังเป็นสันนิฐานบท ณคันโทเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ค่ะ ได้แก่ ศีลคันธะคือสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สมาธิคันธะคือสัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ปัญญาคันธะคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ และอายตนะสิบเอ็ด บัญญัติเว้นคันธะทั้งสี่ ใครอยากจะเอาไปเว้นข้างหลังเว้นข้างหน้าก็ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนกัน องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ก็พยายามนะคะ มันจะค่อยๆยากขึ้น ก็ฟังบ่อยๆ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ สาธุค่ะ